สวัสดีค่ะ พัดสั่งของจาก Fingo ครั้งแรกนะคะ สามวันได้สินค้าแล้วค่ะ ช่วงโควิดเนี่ยนะคะ ถือว่าได้สินค้าเร็วมากนะคะ
พัดได้สั่งของออนไลน์กับ Fingo และได้สมัครสมาชิกเพื่อทำธุรกิจร่วมกับ Fingo ด้วยค่ะ เพราะเห็นว่าน่าสนใจและเป็นการลงทุนที่น้อยมาก แถมได้สินค้าคุณภาพกลับมาใช้ในราคานั้นด้วยค่ะ ในยุคโควิดแบบนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้เลย ต้องกักตัวอยู่บ้าน ทำการตลาดออนไลน์น่าสนใจที่สุดเลย เพราะว่าเราจะซื้อจะช็อปอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะเขามาส่งถึงที่ โดยไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียค่ารถ หรือไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม เพราะเห็นของขายอื่นๆล่อตาล่อใจค่ะ พัดเลือกซื้อเซตมีดนี้เพราะว่ากำลังเป็นที่ต้องการอยู่พอดีค่ะ แล้วก็เป็นเซตมีดที่พร้อมใช้งาน มีมีดห้าเล่มกรรไกรหนึ่งอัน แล้วก็พร้อมที่เก็บมีด คือมีช่องเก็บมีดทุกอันเลยค่ะ ก็คือใช้งานได้สะดวก เก็บของได้ง่าย แล้วก็ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ไม่อันตรายด้วยนะคะ และเซตมีดนี้ก็คมมากค่ะ แล้วก็ดูแข็งแรงด้วยนะคะ Fingo เป็นตลาดออนไลน์ขนาดใหญ่ มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย ควบคุมไปทั่วปัจจัยสี่ที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ราคาก็ไม่แพง แถมส่งของไว ที่สำคัญเราสามารถมีรายได้จาก Fingo นี้ ทั้งการช็อป การแชร์ หรือการบอกต่อ ทุกอย่างกลับมาเป็นเงินเพิ่มรายได้ให้เราได้ค่ะ เริ่มจากหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าจริงไหม หรือสนใจสามารถสอบถามข้อมูลกับพัดเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้พัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ